ครับสวัสดีครับนี่ก็เจอช่างแมวกับช่างนูนะครับวันนี้นำเสนอทางการเพิ่มสวิตช์นะครับสวิตช์บล็อกลอย แล้วก็ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟฝาหนึ่งช่องสวิตช์พนา ฝาก็พนา ก็บล็อกลอยก็เป็นไดโตชินะครับ ปลั๊กสองตัวจะเพิ่มไฟ เป็นปลั๊กธรรมดานะครับเป็นรุ่นใหม่ PANASONIC ฝาสองช่องอย่างนี้ จะเดินจากนี้นะครับ จะเอา บล็อกลอยสวิตช์ไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เดินขึ้นมานี้ปั๊บนะครับ มาไฟเลี้ยง หิ้งพระด้านบนเอาช่างนูขึ้นไป แทนปลั๊กพ่วงจะมีปลั๊กพ่วงอยู่เห็นไหม
เห็น
เอาพอเห็นนะมืดแล้วเนอะ
ไม่ได้
เห็นไหมวะ
เห็น
โอเคอ่ะมาเลยละเดี๋ยวมอบหน้าที่ให้ช่างนู ดำเนินการตีกิ๊บต่อกิ๊บก็จะใช้นี่นะครับ เป็นเบอร์หนึ่งตามหลังใช้เบอร์ศูนย์นะครับแต่เราช่างแมวใช้เบอร์หนึ่งเพราะว่าเป็นปูนเก่า มันจะรัดง่ายหน่อยเวลาตอกแล้ว ไม่ต้องรีดมาก ถ้ามาตรฐานก็เบอร์ศูนย์ โอเค
เบอร์หนึ่งจะรัดไม่ค่อยจะได้
เบอร์หนึ่งบางทีมันเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรต่างๆนะครับ
จม
โอเคจมลงไปนะครับมอบหน้าที่ให้ช่างโนอีกแล้วครับวันนี้
ไปครับ
ทำหน้าเขาไว้เดียวคนนี้ ผมเริ่มตั้งแล้วตอนนี้ <laughs> อ๋อ ก็ใช้กับสายนี้ครับสาย VF นะครับ
ปิดบังตัวเองก็อยู่ อ่อนหาย
VF ไทยาซากินะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับมืดๆ
เล่นมุก
2 คูณ 1.5 นะครับ เบอร์ว่ากล้องช่างแมวเนี่ย มันอันนี้อนอนไม่ได้กล้องโทรศัพท์นี่นะ
ทำไม
มันเบอร์บางทีก็เบอร์ อะไรเอาพอเห็นแล้วกัน
เดี๋ยวแชร์แล้วนี่
ช่างหนูมาด้วยเบอร์7นะครับอะไรกันเนี่ย แหมวันนี้เขาใส่เสื้อเบอร์7นะครับเนี่ย
โอ้โห
ตามนักฟุตบอลคนไหนมาหรือเปล่า
บล็อกไปยังไงวะ
นั่นแหละท่านั้นแหละมันตีลงมานั่นแหละ นั่นแหละตรงๆนั่นแหละเสมอเลยไม่ใช่
นี่เหรอ นี่เหรอ
แนบกันนะชิดกันนะ
โอ้ไม่เกยตั้งเยอะ
นั่นแหละบากเอานั่นแหละ นั่นแหละตีกิ๊บนะชิดมุมเลยอ่ะคิดนั่นแหละ เอาให้แน่
มีหลายตัวครับ
เหล็กมาเอาตัวไหนท่านโอ้ตัวเมื่อกี้นะตอกดีแล้ว
ตอกดีแต่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ้วนมันอ้วน
อ๋อมันอ้วนก็ห่างไงมันห่างอยู่แล้วท่าน พอเห็นนะครับ ชิดมากไม่ได้นะครับ ไม่สะดวกนะช่างหนูไม่สะดวก
เดี๋ยวที่แคบ
เดี๋ยวโดนค้อนช่างหนูนะครับ
ผมมาไกลนะ
ขยายซูมนะ
ผมมาไกล
โอเคครับ
พอก่อน
พอก่อนนะครับบอกว่าพอก่อน ใส่กิ๊บก่อนนะครับ โอเคจับกิ๊บแล้วนะครับช่างโน ใช้เหล็กมาร์กตีไปแล้ว ใส่เหล็กซ้อนนะครับ จับกิ๊บต่อเข้าไป ปั๊บปั๊บปั๊บ
ใครมาทำ
อยู่ อ๋อซ้อนจริงเหรอครับวันนี้ ไม่ธรรมดานะ จับตามองไว้ดี สักพักค้อนจะหล่น <laughs> มืออ่อนมืออ่อน
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ตี ซ้อมซ้อม เดี๋ยวช่างแมวตีเขาบอกว่าเสร็จเร็วเกินไป
อยากให้คลิปนานๆก็บอก
<laughs> มีแผนนะมีแผนช่างแมวมีแผน
ให้ผมมาทำเนี่ย
<laughs> แหมต้องใช้เวลาหน่อยเวลาเข้าไปทำจะได้รู้โอ้ ช่างโนให้ตีตั้งนานเลย ดวงยังแมวทำไม่ได้แป๊บเดียวเสร็จไงอะไรวะเสร็จเร็วเกิน
นานนะ
กิบหมดแล้วกิบหมดแล้ว
เจออุปสรรคแล้วฮะ
ต้องมีอุปสรรคบ้างตีปูนนะฮะไม่ใช่ตีไม้ ปูนแข็งนะปูนแข็ง ไม่ได้ง่ายนะครับ
เจอเสา
เหลี่ยมเสาด้วย ถ้าเสาก็ฉาบหนาก็จะง่ายนะ โอเคนะตีเหลี่ยมได้อยู่ โอเคเดี๋ยวรอให้โหลสักพักนะครับ พักนะ
มันเข้าไม่ถึงนะ
โอเคครับตอนนี้ช่างก็ท่าน
ตามัน
เดินสายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวท่าน
วัดตัดเลย
เผื่อเลยไม่ต้องตัดไง เผื่อสายเลย ไม่ใช่โค้งมา ทางนั้นลง เผื่อถึงสวิตช์ด้านล่างเผื่อสาย
พอไหม
อีกลงอีกหน่อยนี่ พอแล้วมั้งพอแล้วมั้งยาวเกินแล้วนั่น
นี่นะ
กะเข้าบล็อกลอยอ่ะยาวไปมั้ง
หักแล้ว
ไม่ไรไม่ไร
ดีกว่าขาด
โอ้ยาวยาวยาวเฟื้อยเลยท่าน
ดีกว่าขาด
ยาวไหมอ่ะ
เดี๋ยวขาดขึ้นมานะ
นั่นแหละเดี๋ยวเอาไว้ตัดต่อจ้ำข้างใน ใช่โอเคนี่โนกดเข้าไปนะครับ นั่นแหละดัดฉากนะครับดัดฉาก นั่นแหละตรงอย่างนั้น แนบยังไงวัดกันยังไงกระฉากไอ้ก็ไอ้นั่นกระจกนี่ไง วัดกระฉากมีเนียมอ่ะท่าน
ช่างแมวเขาจะเอาแบบว่าให้พอดีกัน
เอาเป๊ะไง งั้น
ไม้บรรทัดมาวัดเลยมา
เข้ามุมฉากของนั่นได้แล้วนั่นแหละโอเค นั่นแหละนั่นแหละเอาใส่เลย
เนี่ย
หาอุปกรณ์ที่ใกล้มือไง นั่นแหละรัดไว้กัน โอเค 90นะครับก็รัดเลยนะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับ ที่มุมมันแคบ ปล่อยมือได้ยังนั่น โอ้ย
มาแต่เมื่อไหร่
นี่ บอกโอ้โหแล้วชนเลย
โทษโทษโทษ
บอกว่าถามว่าปล่อยมือได้ยังอ่ะรัดเลย โอเค โอเคครับ อันนี้ช่างหนูก็รีดสายนะครับ
วิธีเช็ดสายครับ
รีดตึงๆนั้นรอบเดียวพอ
เช็ดให้สะอาดดิ
ไม่ใช่เช็ดรีดให้มันตรงนั่นนี่
ผมว่าเช็ด
มา เดินเสร็จค่อยเช็ดท่าน
เสียวตก อยู่สูงครับ
อยู่สูงนะ ที่แคบนะต้องถ่ายมุมไกลมุมแคบมุมแคบ ใกล้ๆลำบากนะครับ กับช่างโนนะวันนี้ จัดเต็มจัดเต็ม
ให้เล่นทั้งวันแหละ
ทุกรูปแบบครับ ปีนซ้ายปีนขวาทางขึ้นทางโค้งทางเลี้ยวนะครับ เจอครับวันนี้ เนี่ยใกล้แล้ว
เอาเยอะ
อ้าวประชิดไงประชิดตัวไงนั่นแหละ ไปรัดก็ได้ตัวสุดท้ายยังไม่ต้องนั่น กดไว้ก่อน โอเค มา ต่อท่านมานี่มาใช่ไหมต่อ ถ้าจะลำบาก
ลำบากกันสิ
ไปต่อยากนะ หน้าที่ช่างแววแล้ว ช่างแววก็จะ
แล้วประสบการณ์สูงอะด้านบน
ช่างแวววัดตัดใส่ปลั๊กเฉยๆครับไม่มีอะไร
เอาง่ายๆช่างแมวทำบ้าง
นี่
เดี๋ยวนะ
ต่อ ขึ้นนั้นมุมนั้นเลยท่าน
ฮะ อะไร
ขึ้นมาในฝั่งนู้นเลยท่าน เป็นเขาเรียกว่าหลบสายนะหลบสาย
โอ้ย อารมณ์เนี่ย
หลบเข้ามุมไงฮะก็หลบซ่อนไงอาศัยนี่
หลวงพระหลบ ครีมตัดไปเลย
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ก็หลบหลัง
เนี่ยมันมีพวงอยู่
นี่แหละ
ตรงกระถางธูปด้วยนะช่างแมว
ทีนี้ ครับ
บอกมันไปกันหมดเลยเลยสายเส้นเดียว
ก็ปังถึงกันอยู่แล้วไม่เหรอ ก็ไว้ตรงนี้อ่ะนี่ก็ตัดนะฮะ ยาวไว้หน่อยนะฮะ
เดี๋ยว
ใส่ปลั๊กนะครับ เหลือไว้อย่าขาด นี่เอาปลั๊กพ่วงออก ปลั๊กพ่วงออก
โอ้ย
เฮ้ย
ระวังตาช่างฉันพัง
อ๋อตัดช่างเหรอ เรานึกว่ามีอะไร
ตุ้มลงไป
เอาแล้วช่างแมว
ดิจิตอลมันพังหรอกเธอ
ไม่น่าโดนไม่น่าโดนโดนตรงไอ้ที่วางช่างเลย
เออตุ้มเลยเนี่ย
มา
ยังโดนไม่ใช่อะไรหรอก
นึกว่ามีอะไร เรียกว่าพระเอกอาจจะตายตอนจบนะ <laughs> กลายเป็นผู้ร้าย
บอกแล้วให้ผมทำมาแล้วหมด
นี่อันนี้ก็ปอกสายเลยครับ นี่ใส่ปลั๊กนะครับใส่ปลั๊ก
วัดพวกออกก่อนเดี๋ยวตาช่างมันพัง
ใส่ปลั๊กลอยเลยนะครับตัวนี้ ยากนะที่สูงนะครับเสียว ใจเย็นนะครับ ทีนี้จะวางไว้เฉยวางเสียบนะครับ เดี๋ยว เอาออนปลั๊กกัน
ลองปลั๊กสองตัว
เสียสายไฟครับ พ่วงปลั๊กอีกนะครับเนี่ย บล็อกลอยมา ฝาสองช่องปลั๊กสองตัวขนาด ออกสายพ่วงนะฮะ ใส่ 1.5 พอแล้วนะครับ ไฟน้อยนะครับกินไฟน้อย ปลั๊กไอ้ธูปเทียนเฉย
ตู้ไฟฟ้า
ธูปไฟฟ้าเทียนไฟฟ้านะ เนี่ย
ธูป เทียน
โอเคเดี๋ยวแกะบล็อกลอยกัน ตอนนี้ก็ร้อยสายเข้าได้เลยนะครับบล็อกลอย เข้าตรงกลางแล้วกัน วางไว้
11แล้วนะตอนนี้รถ
นะ
11แล้วนะ
ตอนต่อไปท่านตอนต่อไปต้องรายละเอียดเยอะอยู่เจาะยึดบล็อกลอยอีก ตามตอน